เอาละครับเข้าเทียบทุนแล้ว ร่องน้ำสีน้ำเงินครับอยู่ที่ ฝั่งกันทรวิชัยร่องน้ำสีแดงหงฟ้ามหาราชอยู่ในร่องน้ำสีแดงฝั่งจังหวัดมหาสารคาม แต่ กันทรวิชัย และมหาสารคาม ก็เป็นเมืองกะตะศิรานครครับ
ถูกต้องเอาละครับท่านผู้ชม ใจเย็นๆครับ น้ำไหลครับช่วงนั้นเป็นช่วงน้ำส่งพอดีพอดี แต่เราเชื่อในศักยภาพครับเรือเที่ยวแรกกำลังจะเกิดขึ้น ร่องน้ำสีแดงนั้นหงฟ้ามหาราชของพี่น้องจากจังหวัดศรีสะเกษ
ใช่
เจ้าย่ามณีนาวาครับร่องน้ำสีน้ำเงินของพี่น้องจากจังหวัดอุดรธานี
ใช่
เอาละครับท่านผู้ชม ตอนนี้ เรือทั้งสองลำนั้นกำลังตั้งลำให้ตรงครับมุ่งตรงมาที่เส้นชัย ใครจะดีใครจะอยู่ครับเดี๋ยวก็รู้ครับว่าไผเป็นไผ
เมื่อวานคู่นี้ เอาละเว้ยเอาละวะครับสุดเสียงว่าแม่โหยหวนชวนฟังน้องชาวเรือมาดูเรือเที่ยวแรกรอบแรกรอบปฐมฤกษ์มาดูซิว่าการเปิดเรือเก่งของเรือยาวไม่เกินสี่สิบใบพายเรือดีสนามดังของพี่น้องจังหวัดมหาสารคามมาดูซิว่าเรือดีถือเป็นธรรมดามีนามว่าหงฟ้ามหาราชเรือลีรุ่นน้ำแดงเปิดแสงแสงออกมากับเจ้าย่ามณีนาวาร่องน้ำสีน้ำเงินพี่น้องจากจังหวัดอุดรเริ่มจะใส่กันมาแบบเต็มเต็มอ้าว
อ้าว
เรือเรือลง
เรือกู้ภัยครับ
เรือกู้ภัยครับหงฟ้ามหาราช
ก็กำลังมาครับกำลังมานะครับเจ้าย่ามณีนาวามาเลยครับมาเลย เรือที่ว่างๆช่วยประกบหน่อยนะครับ
เอาช่วยเลยครับช่วยเลยครับ ไอพี่น้องเรือยาวลำที่ขึ้นไปถอยลำประกบหน่อยครับขอบคุณครับถอยมาครับถอยประกบเรือด้วยครับขอบคุณครับ เรือยาวประกบครับ
ออกไปทุกลำเลยครับออกไปทุกลำเลยช่วยกัน เพราะว่าเชื่อว่าหงฟ้ามหาราช
โอ้โห
เป็นเรือเบา นะครับบางเบามาก นะครับส่วนเจ้าย่ามณีนาวาก็ออกมาเลยครับมาเลยมาถึงเส้นชัยเลย นะครับไม่เป็นไรครับ เราคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วนะครับกับรุ่มน้ำ
เออ
เป็นการดิ้นเรือ
เรือลำนี้ลูกสูบพอไหมครับ
ครับพี่
ยาวเลยครับ
ครับพี่น้องชาวเรือครับทุ่นปล่อย ให้ขยับลงมา ที่กำแพงสุดนะครับอย่าไปปล่อยไกลถึงขนาดนั้น นะครับให้มาปล่อยอยู่ที่ ที่ตู้ประปาที่สะพานสุดนะครับที่กำแพงสุดอย่าไปปล่อยไกลครับให้ขยับมาอีกครับให้ขยับมาอีก
เรือยาวถอยถอยเรือประกบใกล้ๆหน่อยครับ ถอยใกล้ๆหน่อยครับ อย่าทิ้งเรือนะครับอย่าทิ้งเรือนะครับเรือไม่จมนะครับเกาะเรือไว้ครับอย่าทิ้งเรือนะครับ ครับสุดยอดครับนี่คือน้ำจิตน้ำใจครับ